อย่ายึกยักนะครับ ถ้ารู้สึกว่าโดน คุกคามเรานิ่งนะครับเขาจะมาหมุนหมุนหมุนอยู่บนหัวเนี่ย แต่เขาไม่ทำอะไรนะ เขาสัมผัสได้นะใครกลัวไม่กลัวเนี่ย ติดตะปูนะครับ ปาดไปปาดมาติดตะปูมันก็เลยไม่ไป ดูก่อนว่ารังนี้เป็นแบบไหน ย้ายได้ครับแบบนี้ย้ายได้ มีตัวอ่อนมีน้ำหวานน้ำหวานเราไม่เอา ผมก็ลืมเปิดฝา เลยนะครับแล้วย้ายมาเลย พยายามอย่าให้รวงช้ำนะครับ ย้ายมาทางนี้เลย มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมดูกล้องก่อน ก็ขึ้นอีกนิดนึงเนาะ ครับเนี่ย เราก็เตรียมคอนมาครับ นี่ครับคอน เราก็ปาด ปาดไปอีก มีดต้องคมนะครับซื้อยี่ห้อคมๆเลยนะครับ ปาดแบบอย่างที่ว่าปลาดิบไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองโดนปาด มันจะดีมาก ในเบื้องต้นผมจะ ปาดลงทุกคอนเลยนะครับ แล้วค่อยไปแยกเป็นสองนะครับ เพราะดูประชากรผึ้งแล้วมัน โอเคครับ ต้องคลี่ให้พอดีนะครับเมื่อกี้ ลืม นี่ครับเห็นไหมครับ คอนเป็นรูปหัวใจเดี๋ยวผมดูมีตัวอ่อนไหม มีครับมีไข่มีตัวอ่อนเพียบ น่าจะสร้างนางพญาฉุกเฉินได้ ไข่กับตัวอ่อนเนี่ยครับ เรามาแอบดูตรงนี้เนี่ย ผมเห็นอยู่ตัวอ่อน2 วันไข่ก็มี นะครับตัวอ่อน สร้างนางพญาฉุกเฉินได้ครับแบบนี้ เมื่อกี้นิดนึงครับตรงคอเนี่ย เราต้องกะความกว้างของตัวนี้ครับ เนี่ยเราต้องคลี่ออกไปนะครับเมื่อกี้ลืมครับ ให้มันกว้างกว่า เบื้องต้นผมจะเอา ทุกรวงนะครับเดี๋ยวเราไปแยกกันอีกทีนึงส่วนการหานางพญาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเรารีบนวลเห็นไหมผึ้งไม่กวนผมเลยนะครับ